คุณเด็กคุณผู้ชมคือช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดยาวใช่ไหมคะปรากฏว่านักท่องเที่ยวแห่ขึ้นดอยนะคะไปที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นับพันคนเลยทีเดียวค่ะอุณหภูมิเนี่ยไปวัดที่กิ่วแม่ปานนะคะวันที่
ครับ
22 พฤศจิกาที่ผ่านมาอันนี้เป็นภาพบรรยากาศมุมมหาชนที่เขาชอบไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน
โอ้โฮคนเยอะมากคุณเน
หนาแน่นมากๆคุณเทคก็ไปยืนริมถนนแบบนี้แหละค่ะดูทะเลหมอกดูพระอาทิตย์กันนะคะไปวัดอุณหภูมิที่กิ่วแม่ปานเมื่อกี้ทิ้งไว้อยู่ที่ 6 องศาเซลเซียสค่ะส่วนยอดดอยเนี่ยขึ้นทางนี้ต่อไปอีกที่ยอดดอยวัดได้ 9 องศาเซลเซียสเริ่มเย็นแล้วนะคุณเทคส่วนอุณหภูมิทั่วไปนะคะอยู่ที่
ครับ
12 องศาเซลเซียสค่ะคาดว่าถ้าอุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงแบบนี้เรื่อยๆปลายเดือนนี้เราอาจจะได้เห็นเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งนะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ